เห็นเธอเดินเข้ามาอยากเข้าไปถามจะไปเลือกใครเลือกใครเลือกใครชอบใครมีในใจหรือยังยี่สิบแปดมีนาในวันอาทิตย์เมืองยโสธรออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกสธเลือกวีรวัฒน์นั่นไงมีความจริงใจไม่ได้มันหลอกแค่อยากจะบอกว่าวีรวัฒน์พูดจริงทำจริงเลือกคนบ้านเราจะไม่ทอดทิ้ง ทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจเลือกตั้งนายกสทพี่น้องพบง่ายใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลเมืองยโสธรทุกท่าน นายวีรวัฒน์ ภัตรนิกร หรือนายกอีส อดีตนายกเทศมนตรีเมืองยโสธร ผู้สมัครเป็นนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรในครั้งนี้ พร้อมทั้งผู้สมัครสททั้งสามเขต ในนามกลุ่มเรารักยโสธร ขอโอกาสดูแลรับใช้พี่น้องเมืองยโสธรอีกสมัยเพื่อพัฒนาบ้านเมืองต่อ ก่องานใหม่ โปรดเลือก นายวีรวัฒน์ ภัตรนิกร หรือนายกอีส อดีตนายกเทศมนตรีเมืองยโสธร เบอร์หนึ่ง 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 จากผลงานที่ผ่านมาเป็นที่ประจักษ์ในทุกๆด้าน ไม่ว่าการศึกษา สิ่งแวดล้อม สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค ถนนหนทางสะอาด มีไฟแสงสว่างปลอดภัย สวนสาธารณะสวยงาม ไว้พักผ่อนหย่อนใจ พร้อมทั้งเครื่องออกกำลังกาย ที่ครอบคลุมทั้งเมือง กว่าจะมีวันนี้เราตั้งใจพัฒนาให้ดีที่สุด เพื่อพี่น้องชาวเขตเมืองยโสธร เราเน้นสร้างผลงานทำให้เห็นเป็นประจักษ์ เราไม่จำเป็นต้องมีนโยบายชวนฝันที่ทำไม่ได้จริง เพราะไม่อยากทำให้ประชาชนต้องมัดโน คำพูดเป็นเพียงลมปาก แต่ผลงานต่างหากที่พิสูจน์คำคน แล้วเราจะเริ่มใหม่ไปทำใหม่ เมื่อเรามาไกลขนาดนี้ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนใหม่ แน่ใจแค่ไหนว่าดีกว่าเดิม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกนายกกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง บัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง และเรารักยโสธรยกทีมทั้งสามเขต เลือกสทกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกยกทีม เลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหก กาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกยกทีมทั้งสามเขต เพราะบ้านเมืองไม่ใช่ของเล่น เลือกคนที่พัฒนาบริหารงานเป็นเน้นประสบการณ์ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ เลือกนายกอีสดี้อีกทีไม่ผิดหวัง เลือกนายกกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบัตรสีม่วงเลือกนายกกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งและเรารักยโสธรยกทีมทั้งสามเขตเลือกสทกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกยกทีมเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกยกทีมทั้งสามเขต อย่าลืม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เข้าคูหาเลือกนายกบัตรสีม่วงกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง และเรารักยโสธรยกทีมทั้งสามเขตเลือกสทบัตรสีชมพูกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกกาเบอร์สิบเอ็ดถึงสิบหกยกทีมทั้งสามเขต
เห็นเธอเดินเข้ามาอยากเข้าไปถามจะไปเลือกใครเลือกใครเลือกใครชอบใครมีในใจหรือยังยี่สิบแปดมีนาในวันอาทิตย์เมืองยโสธรออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกสทเลือกวีรวัฒน์นั่นไงมีความจริงใจไม่ได้มันหลอกแค่อยากจะบอกว่าวีรวัฒน์พูดจริงทำจริงเลือกคนบ้านเราจะไม่ทอดทิ้ง ทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจเลือกตั้งนายกสทพี่น้องพบง่ายใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น ทีมเรารักยโสธรอย่าลืมกันเนอะช่วยกันเลือกไปเธอไปเลือกกันไหมช่วยเลือกเข้าไปวีรวัฒน์คนนี้เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้ยิ่งลำบากอดีตนายกอีทฝากอยากจะมาแก้ไขอย่ามองกันที่ภายนอกช่วยมองกันที่ภายในช่วยเลือกเข้าไปพร้อมทีมสท เลือกตั้งนายกสทพี่น้องพบง่ายใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น เห็นเธอเดินเข้ามาอยากเข้าไปถามจะไปเลือกใครเลือกใครเลือกใครชอบใครมีในใจหรือยังยี่สิบแปดมีนาในวันอาทิตย์เมืองยโสธรออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกสทเลือกวีรวัฒน์นั่นไงมีความจริงใจไม่ได้มันหลอกแค่อยากจะบอกว่าวีรวัฒน์พูดจริงทำจริงเลือกคนบ้านเราจะไม่ทอดทิ้ง ทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจเลือกตั้งนายกสทพี่น้องพบง่าย ใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น ทีมเรารักยโสธรอย่าลืมกันเนอะช่วยกันเลือกไปเธอไปเลือกกันไหมช่วยเลือกเข้าไปวีรวัฒน์คนนี้เศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้ยิ่งลำบากอดีตนายกอีทฝากอยากจะมาแก้ไขอย่ามองกันที่ภายนอกช่วยมองกันที่ภายในช่วยเลือกเข้าไปพร้อมทีมสอทอ เลือกตั้งนายกสอทอพี่น้องพบง่ายใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น เลือกตั้งนายกสอทอพี่น้องพบง่ายใช้คล่องมีความซื่อสัตย์อดีตนายกอีทมีวิสัยทัศน์มีความสามารถทำงานไม่เคยบ่น